เช็คเลยเงินเราชนะ 2,000 บาท โอนเข้าแอปเป๋าตังพรุ่งนี้เป็นวันแรก หลังจากที่ทางกระทรวงการคลังได้แถลงนโยบายมาตรการเยียวยาผลกระทบจากโควิดนะคะ ก็ทำให้มีกลุ่มทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกันที่ได้รับสิทธิ์ในเรื่องของเราชนะ นั่นก็คือกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งหรือว่าเราเที่ยวด้วยกันมาก่อนนะคะ และกลุ่มที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ไม่มีฐานข้อมูลของทางรัฐบาลเลย โดยกลุ่มที่ 3 จะเป็นกลุ่มเดียวที่จะต้องมีการลงทะเบียนใหม่ตามที่ได้มีการลงทะเบียนกันไปแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มที่ 3 จะต้องทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย เพื่อรอรับเงินเราชนะเข้าผ่านแอปเป๋าตังขณะที่กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ทางรัฐบาลมีข้อมูลอยู่แล้ว เนื่องจากเคยสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันมาก่อนค่ะทั้งนี้นะคะก็ต้องย้ำกันในเรื่องของการยืนยันตัวตน รวมไปถึงการกดรับสิทธิ์เราชนะผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยมีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังในมือถือของคุณ 2. เปิดแอปเป๋าตัง 3. กดตกลงตามเงื่อนไขต่างๆของทางแอป 4. ตั้งรหัสพิน 6 หลักเพื่อใช้ในการเข้าใช้งานแอปเป๋าตัง 5. กดเลือกเมนู G Wallet 6. ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน 7. ถ่ายบัตรประชาชน 8. กรอกข้อมูลบัตรประชาชน 13 หลัก ชื่อ นามสกุล 9. สแกนใบหน้าผ่านแอปเป๋าตัง 10. หากยืนยันตัวตนสำเร็จจะแสดงหน้า Home G Wallet ส่วนขั้นตอนการกดรับเงิน 7,000 บาท ผ่านทางแบนเนอร์เราชนะ ผ่านทางแอปเป๋าตังนั้นมีดังนี้ค่ะ 1. เลือกเมนูเราชนะ 2. กดยอมรับเงื่อนไข 3. เลือกจังหวัดที่พักอาศัยปัจจุบัน 4. ยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบัน 5. เข้าสู่หน้าเราชนะ โดยในวันพรุ่งนี้นะคะ 18 กุมภาพันธ์ ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 ทางรัฐบาลเขาจะมีการโอนเงินเราชนะเข้างวดแรกจำนวน 2,000 บาทเลยค่ะ ทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะแล้วนั้น อย่าลืมเลยนะคะที่จะเข้าไปกดยืนยันสิทธิ์ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อย โดยเงินจำนวน 2,000 บาทที่ทางรัฐบาลโอนให้ในวันพรุ่งนี้ ประชาชนสามารถเริ่มใช้จ่ายตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ไม่จำกัดวงเงินที่ใช้สิทธิ์ในแต่ละวันนะคะ และสามารถใช้เงินได้ทั้งหมดไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมปีนี้ ใช้จ่ายได้กับร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และโครงการเราชนะทั้งหมดค่ะ ส่วนตารางเงินเราชนะเข้างวดถัดไปนะคะ จะมีดังนี้คือ 25 กุมภาพันธ์ ปี 64 นี้จำนวน 1,000 บาท 4 มีนาคม 1,000 บาท 11 มีนาคม 1,000 บาท 18 มีนาคม 1,000 บาท และ 25 มีนาคมจำนวน 1,000 บาทค่ะ สำหรับใครที่ได้รับสิทธิ์เราชนะแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปตรวจสอบนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังพรุ่งนี้เงินจะเข้า 2,000 บาทแน่นอนค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel นี้กันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารร้อนแรงนะคะ รวมไปถึงเรื่องราวที่น่าสนใจผ่านทาง Channel นี้อย่างแน่นอนค่ะ